เคยเจอปัญหานี้กันบ้างไหมครับ ต้องออกไปทำงานข้างนอก แต่ไม่อยากแบกคอมหนักๆ พอจะไปใช้งานแท็บเล็ตก็ไม่ถนัดอีกแถมพวกข้อมูลสำคัญๆจะพกไปพกมาก็กลัวหลุด แต่ตอนนี้ครับผมไปเจอไอเทมหนึ่งที่แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ นั่นก็คือ AIS Cloud PC ซึ่งเป็นการเอา Windows Desktop ขึ้นไปอยู่บน Cloud และเราเนี่ยก็แค่เปิดจากอุปกรณ์ที่เรามีได้เลยอย่างเจ๋งสำหรับ AIS Cloud PC เป็นแอปคอมพิวเตอร์ที่อยู่บน Cloud ของ AIS นะฮะ ใช้งาน Windows ผ่านแอปได้เลยครับ จะใช้บนแท็บเล็ตรุ่นใดก็ได้ ขอแค่มีเน็ตเปิดปุ๊บก็เจอหน้าจอเดสก์ท็อปเหมือนกับมีคอมส่วนตัวไปได้ทุกที่เลยครับ จะใช้งานเอกสาร Office 365 เล่นโซเชียลขายของออนไลน์ ดูสตรีมมิ่งหรือว่าทำงานบนเว็บไซต์ก็ทำได้หมดครับ และข้อมูลเนี่ยก็ปลอดภัยมากๆด้วย เพราะว่าเก็บไว้บนคลาวด์ก็เลยเรียกว่าถ้าเครื่องของเราพังหรือว่าหายเนี่ยข้อมูลทุกอย่างก็อยู่บนคลาวด์อยู่ครบแน่นอนสำหรับแพ็กเกจของเขาจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรก Standard ครับ 299 บาทต่อเดือน ได้เป็น CPU 4 vCPU นะครับ แล้วก็ RAM 8 GB Storage 500 GB นะฮะสำหรับตัว High Performance เนี่ยราคา 499 บาทต่อเดือน ได้เป็น CPU 8 vCPU นะครับ RAM 16 GB แล้วก็ Storage 1 TB แล้วก็สามารถใช้งานต่างประเทศได้ด้วยนะครับ รองรับ 10 ประเทศ เช่น สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็เวียดนาม คือเท่าที่ผมลองใช้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ สามารถที่จะใช้โดยตรงผ่านทางเครื่องของเราไปลิงก์กับทางคลาวด์ได้เลยครับ เร็ว ลื่น งานเอกสารเนี่ยไม่สะดุดแน่นอน และที่สำคัญคือสบายใจสุดๆว่าข้อมูลไม่หายครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรด้วยนะครับ ซื้อแท็บเล็ตรุ่นใดก็ได้ที่ AIS รับสิทธิ์ AIS Cloud PC ฟรี 1 เดือน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2568 แนะนำให้ลองเลยนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันคือคอมพิวเตอร์ที่ไปด้วยกับเราได้จริงๆ